แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า เรื่องของเสียง เสียงก็จะประกอบด้วยสองส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือลักษณะเสียงโดยธรรมชาติ คุณภาพของเสียง ซึ่งแต่ละคนก็จะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เนื่องจากระบบแล้วก็อวัยวะในการผลิตเสียงของแต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันค่ะ จึงมีผลทำให้เสียงที่เปล่งออกมาเนี่ยมีสภาพเสียงโดยธรรมชาติที่แตกต่างกัน แม้แต่คนที่เป็นคนเดียวกัน ถ้าออกเสียงในลักษณะที่มีความสมบูรณ์ในร่างกายต่างกันนะ เสียงก็มีความต่างกัน ด้วยอารมณ์สภาพจิตใจที่แตกต่างกัน ก็ทำให้เสียงที่ได้เนี่ยมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดอวัยวะในการผลิตเสียงของท่านสมบูรณ์ เสียงที่เปล่งออกมาก็จะแจ่มใส กังวาน ไพเราะ สดใส แล้วก็น่าฟัง ซึ่งทั้งหมดนี้จะสามารถฝึกฝนได้ด้วยการเปล่งเสียงนะคะ ระดับเสียงเนี่ยก็ควรจะเป็นเรื่องของควรเปล่งเสียงให้ระดับเสียงให้เต็มเสียง เปล่งเสียงให้เต็มเสียงนะคะ ไม่ดังเกินไป ไม่ต้องตะเบงตะโกนนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เบากระซิบกระซาบ เพราะจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยฟังยาก จับใจความยาก แล้วก็ฝึกเปล่งเสียงบ่อยๆนะคะ อาจจะใช้วิธีการนับก็ได้ นับ หนึ่งถึงสิบ นะ ทุกเช้า ทุกวัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฝึกนับหลายๆรอบ จะเพิ่มเรื่องของน้ำหนักคำ น้ำหนักความ น้ำหนักเสียง อันนี้ได้นะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่องของเสียงก็จะมีอย่างเช่นบางคนที่เสียงดี ถ้าเสียงดีก็คือเป็นเสียงที่มีคุณลักษณะของเสียงพอเหมาะกัน ทั้งความดัง ระดับความทุ้มแหลม คุณภาพของเสียง ซึ่งส่งผลให้เสียงแน่นอนค่ะ แจ่มใส นุ่มนวล มีกังวาน รื่นหู มีพลัง แล้วก็เป็นธรรมชาติ ทำให้น่าติดตามฟังนะคะ เพราะมีความสบายนั่นเอง หรือบางคนอาจจะมีเสียงที่มีลักษณะอาจจะบกพร่องนิดๆหน่อยๆในคุณลักษณะของเสียง ซึ่งอาจจะทำให้เสียงเบาไปบ้าง ดังไปบ้าง ต่ำไปบ้าง ขึ้นจมูกบ้าง แต่ถ้าหากว่าแม้ว่าเสียงท่านจะมีปัญหา แต่ถ้าท่านยังสามารถสื่อความหมายได้ครบถ้วน ตรงนี้ก็ไม่ถึงกับว่าจะทำให้สอบไม่ผ่านนะคะ ก็ฝากว่าวิธีการฝึกเรื่องของเสียงเนี่ยต้องฝึกเปล่งเสียง ให้เสียงเต็มเสียงนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยจะใช้เสียงในชีวิตประจำวันอาจจะพูดเบา แล้วก็จะพยายามมาฝึกตอนที่อ่าน อาจจะได้ผลช้าค่ะ จะต้องฝึกพยายามฝึกในชีวิตประจำวันเนี่ย ฝึกให้เป็นนิจอยู่ในชีวิตประจำวัน ฝึกพูดให้เต็มเสียงตลอดเวลา ตรงนี้ก็จะช่วยเป็นทางลัดให้ท่านเปล่งเสียงได้เต็มเสียงมากยิ่งขึ้นค่ะ